สวัสดีครับผมสวัสดีคุณผู้ชมคุณผู้ฟังที่น่ารักทุกท่านครับ มาพบกันในช่อง อาร์ตนิเคอิ นะครับ คลิปนี้เป็นแนวทางดาวโจนส์นะครับดาวโจนส์ยังแต้มเดียวเลยแต่แต้มเดียวอยู่เลยเมื่อวานเน้น91มา81เมื่อวานก่อน27ไอ้37มา27ยังเป็นโลกแต้มเดียวอยู่ครับ ก็มาฟังการวิเคราะห์คร่าวๆเนาะ ดาวโจนส์เปิดที่บวกนะครับ เปิดที่เบิ้ล322บวก41เนาะ322บวก41เปิดเบิ้ลปิดเบิ้ลไหมเป็นไปได้นะครับเปิดเบิ้ลปิดเบิ้ลเป็นไปได้ไหมจะเบิ้ลอะไรก็ ลุ้นเอาแล้วกันเนาะ <laughs> ดาวโจนส์ค่ำคืนนี้ เด่นทั้ง4ทั้ง9นะครับทั้ง4ทั้ง9ชอบ4ด้วยกัน ดาวโจนส์เด่น4ครับ เนาะเด่น4ครับ ใครชอบแนวทางนี้ถ้าไม่อยากพลาดกดติดตามไว้เนาะถ้าไม่ชอบผ่านไปนะครับให้ดาวโจนส์กับนิเคอิ dislike กันจังไม่รู้มันจะมา dislike กันได้ตั้งหนา นิเคอิเช้าแตก3ตัวมันยังเสือก dislike ก็ไม่เข้าใจเหมือนกัน <laughs> มนุษย์เรามนุษย์เรามนุษย์เนาะไอ้วางก็ไม่ใช่วางง่ายๆนะบ่ายวางพิกัดท้าย3ท้าย3ท้าย5ก็เป๊ะมันยังเสือก dislike ผมก็ไม่เข้าใจเหมือนกัน มันเป็นพวกขี้ฉาหรือยังไง <laughs> น่าจะพวกไอ้เขาเรียกว่าอะไรครับขาดความอบอุ่นเนาะ โอเค ลุ้นพวกไอ้ลุ้นกันที่หวยเราแล้วกันนะ4โอเคครับ2 4 4 3ครับ2 4 4 3 6 4 8 3 9 4 1 3โอเค ถ้าไม่สนใจชุดที่ผมจับท่านก็เล่นแค่ชุด4ครับชุด4ก็2 4 2 4 3 4 6 4 9 4ครับเนาะ100สักครู่นะครับ100อะไรดีเอ่ย104คู่กับ94กับมากับ92มากับ8 3 3บวก3บวก3 6 4 2 2 2 2แป๊บนึงนะครับบวกอยู่นะไม่ได้พูดไม่ใช่ว่าเอาหมดทุกตัวนะบวกอยู่กำลังบวกอยู่ลืมคิดร้อยไงเมื่อกี้เนี่ย <laughs> แต่สักครู่นะครับ7 8 8 4 โอเคครับ109ครับ มัด9เข้าไป เนาะมัด9เข้าไปแต่มีแถมครับมีแถม7796ครับ แถมนะครับแถม ครับประมาณนี้ครับสำหรับดาวโจนส์ค่ำคืนนี้ครับ เปิดที่บวกกับตอนนี้บวกอยู่ ก็เนี่ย400ก็จุดคงไม่ทะลึ่งลงลบแล้วนะ <laughs> ครับเนาะกราบขอบพระคุณทุกท่านที่เข้ามารับฟังผมโมครับราตรีสวัสดิ์ครับสวีดัสสวัสดีครับเฮงๆรวยๆทุกท่านครับไอที่แต้มเดียวก็อันไหนที่เพิ่มได้ลบได้ก็ลองดูเนาะถามว่าชอบอะไรสุด ชอบทุกตัวที่วางครับ <laughs>